ผ่านไปผ่านมาแถวนี้เป็นประจำแล้วก็เราเนี่ยเห็นโชว์รูม Car Loft อยู่ก็ลองแวะเข้ามาเสร็จเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เคยคิดไว้ว่าโอ้ที่นี่คงจะแพงน่าดูเลยจริงๆไม่ใช่ราคาดีมากแล้วก็แบบเซลล์ทุกคนน่ารักผู้บริหารใจดีแบบอยากได้ราคาที่แบบมีส่วนลดหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะดูให้ว่างบเราประมาณไหนแล้วก็เขาก็จะดูลดหลั่น option ลงไปว่าเอ้ยงบเราเท่านี้อาจจะมี option บางตัวที่เราไม่ต้องใช้ก็ตัดทอนลงไปเราก็จะได้ลดในราคาที่เหมาะสมกับความต้องการของเรา
ดีใจมากค่ะ บริการดีที่สุดเลยค่ะ เลยเลือกที่นี่ค่ะ Car Loft ประทับใจที่สุดค่ะ ป้ายทะเบียนสวยมากค่ะ ชอบมาก
การบริการดีมากแล้วก็พนักงานทุกคนน่ารัก แล้วก็สะอาดก็ต้อนรับดีเหมือนครอบครัวน่ารักมากเลยค่ะชอบ
ค่ะ
ที่ตัดสินใจเลือกออกรถกับ Car Loft นะครับเนื่องจากว่าทางผมเนี่ยได้ทำการบ้านมาว่าศูนย์ไหนที่มีความน่าเชื่อมั่นเนาะว่าแบบมีการให้บริการย้อนหลังมาอย่างน้อยก็ 5-10 ปี Car Loft ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็คุณเอ๋ดูแลดีมากนะครับมีทั้งเรื่องของการอธิบายการใช้งานของรถนะครับสเปคต่างๆแล้วก็ในเรื่องของราคาที่มีความเหมาะสมตอบโจทย์นะครับแล้วก็คุณเอ๋สามารถให้คำตอบในส่วนของที่ผมต้องการได้ทั้งหมดเลยครับ
แนะนำที่นี่เลยค่ะอยากให้มาค่ะอยากให้มาลองดูก่อนได้มาแล้วจะติดใจค่ะทั้งพนักงานทั้งอะไรทุกอย่างน่ารักเป็นกันเองกันหมดเลยชอบมากเลยค่ะท่านต่อไปถ้ามีโอกาสออกอีกก็จะออกที่นี่
ค่ะ <chuckles> ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
Car Loft เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณป๊อปผู้บริหารแล้วก็คุณแพน
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ที่ดูแลอย่างดี